ลุงเพิ่นอ่าเป็นเจ้าภาพงาน กองกฐินกองผ้าป่าเนาะ
สาธุเด้ออัน
อืม
<laughs> ถ้าจะได้กินได้ทานกันสั้นนี้สั้นหนาเฮ็ดกันมาครัวได้ดังความปรารถนา ที่ว่าเงินคำแก้วให้ ไหลมาคือน้ำแกงเด้อจะได้บกกันแห้งคือน้ำในทะเลเฮ็ดจะทานไปแล้วบ่ให้สูญเสียเปล่าเงินบาทก็ให้ไหลมาเงินดอลลาร์ก็ให้ไหลเข้า ในกระเป๋าจะลงอ่างไปฝากคลังปีละแสนหมื่นล้านทานแล้วให้บ่าวหางมีเด้อสาธุ
สาธุเนาะ พี่น้องเอ้ย เออ คือว่าบ่แดงนี่ก็ครบงานเนาะลุงเนาะ อืม กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเพียงเนาะทางฝั่งลาวและก็ทางฝั่งไทยเนาะเพียงเนาะอ่าแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของบ่าวเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะพบพ้อกันพี่น้องเนาะกะล้นเติบพอสมควรพี่น้องบ่ได้มาทางนี้อ่า หมู่บ้านของเงินลุงสร้างพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ด กองกฐินพี่น้องเนาะกองผ้าป่า เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้มาถ่ายให้อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่เนาะได้มาร่วมงานบุญนำเพิ่นพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางบ่เวียงอ่า บ่ได้เข้ามาทั้งพี่แต่โลนพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านว่า บ่เวียงเอ้ยบ่ได้ไปร่วมงานบุญบ่ว่าเนาะเพิ่นถามคอมเมนต์ถามกันเข้ามาพี่น้อง ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ ก็ถ้ามีเวลาบ่เวียงก็เข้ามาอัปเดตเบิ่งน้องๆเนาะเพียงเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาฮอดจอดเทิงนะพี่น้องเอ้ยบุญฮอดจอดเทิงมื้อนี้คือว่าเป็นมื้ออ่า เพิ่นตั้งเนาะอ่า
มือโฮมมือโฮม
มื้อโฮมมื้อตั้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ามื้ออื่นอาจจะเป็นมื้อมื้อทอดเนาะลงไปอยู่ทางวัดเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในหมู่บ้านสายบุญอีกอันอันหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่ก็หมู่บ้านสายบุญคือว่าทาง ซุมเฮามาอ่าสร้างเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอยู่นี่ก็หลายหลังเติบว่าสิอ่าเป็นเฮือนน้องไม้เฮือนน้องจ้อยเฮือนน้องลาวเฮือนนั่น น้องสวยทองน้องสายหลักพี่น้องเอ้ยก็หลายหลังเติบพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะทางใดก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเวียงเพลงก่อนให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ อ่าเด้อมากับบ่าวคำไพ
โดยสบายดีเด้
คนโกสตูดิโอบันทา
อสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องมาฮอดตอนบ่ายๆเด้นี่ฮะบ่ายสองเลยนี่
<laughs> อ่ะโอ้เนาะ ไปชองนะบ่
ใครอยากพุ่นน่ะ
ฮะ
ใครมากัน
บ่จ้อยสบายดีเด้อบ่จ้อย เออป้า
ใหญ่บ่บ่จอยชาแนล
ใหญ่เติบเนาะเฮ็ดงานบุญนี่กับพี่น้องไงเนาะ เออผู้ทั้ง ลุงแก้วอ่า สบายดีเด้อลุงเด้อสบายดี อ๋อ กองบุญตั้งอยู่เฮือนน้องแต่ทองนี่เด้อเนาะ อืม มือตั้งมือโฮมเลยมื้อนี่ มื้อลงไปทอดอยู่วัด อ๋อค่ำบ่คือจักโมง มื้อจักประมาณจักโมงเนาะ
มื้อหมื่นบ่
มื้อนะ
กะเราแปดโมงแปดโมงแปดโมงหรือเก้าโมงเฮ็ดจังน่ะจะได้แห่
อ๋อแปด
บ่ให้ใกล้สิบโมงลงมานะ
อ๋อประมาณแปดโมงตอนเช้า
โดย
อืมแต่เริ่มเริ่มกาเกียมเนาะอ่ามากาเกียม อ่า เริ่มกาเกียมเฮมีหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ใช้ใช้ทางเขาอัน บ่จิตบ่หยังเข้ามาแล้วบ่
คิดเป็นเมื่ออะไรเมื่อกับ ทีมงานเพิ่นก็หลายคนเติบมา
อ๋อเพิ่นมาแล้ว
โดยเพิ่นฟ้าวเพิ่นฟ้าวไป
เมื่อแล้ว ข้าว
จังธาตุเมืองลาวบ่ เพิ่นไปไหว้ธาตุเมืองลาวบ่
อืม
ธาตุเมืองลาวแล้วไปท่องเที่ยว
ไกลได้เนาะ
โดย
ถ้าเมืองลาวเฮาก็ได้ยินแต่ชื่อ
ก็หลาย ก็หลายได้มัน
ฮะ
จักสิแม่น มาหลายคนเติบเพิ่นก็ได้
บ่
เจ็ดแปดคนมีแต่อันนั้นล่ะ
อ
หมู่ของชาวมีนาเบิด
ืม อ๋อเพิ่นเตรียมตัวจะไปทางอื่น
โดย
อ๋อ
เพิ่นมาแวแวนี้นี้มื้อ แวโมบุญเฮ็ดแล้วเรียบร้อยสำหรับภารกิจเพิ่นเพิ่นก็ไป
อืม อ๋อคือว่าทางลุงเป็นเจ้าภาพเลยบ่งาน
โดย
อ่ะ นั่งนั่งอยู่ทางได้ทางหน้าทางนี้บ่ทาง หาไป ก็ละ พี่น้องเข้ามา มันอันกองบุญเนาะเพียงเนาะ เออ เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะตอน ทางลุงแก้วเพิ่นก็ได้ อ่า ไปถ่ายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกัน อ่า กองบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เด้อลุงเอ้ยทางบ่เวียงมาโมมาทานนำนะ ให้ทางลุงเพิ่น
เอามาร่วมทำบุญนำกัน
ลุงเพิ่นอ่าเป็นเจ้าภาพงาน กองกฐินกองผ้าป่าเนาะ
สาธุเด้อ
อืม
ถ้าจะได้กินได้ทานกันซั่นนี้ซั่นน่ะเฮ็ดกันมาครัวได้ดังความปรารถนาที่ว่าเงินคำแก้วให้ ไหลมาคือน้ำแกงเด้อจะได้บกกันแห้งคือน้ำในทะเลเฮ็ดจะทานไปแล้วบ่ให้สูญเสียเปล่าเงินบาทก็ให้ไหลมาเงินดอลลาร์ก็ให้ไหลเข้า ในกระเป๋าจะลงอ่างไปฝากคลังปีละแสนหมื่นล้านทานแล้วให้บ่าวหางมีเด้อสาธุ
สาธุเนาะ พี่น้องเอ้ย เออ คือว่าบะแดงนี่ก็ครบงานเนาะลุงเนาะ อืม งานกองเงิน ผ้าป่านี่คือว่าอันเป็นแบบรวมนำกันกับชาวบ้านบ่คือว่าแนวใด
ของลุงเป็นผู้ตั้ง
อ๋อลุงเป็นผู้ตั้งเองเลย
โดย
อืมอืม
แต่ว่าให้เพิ่นร่วมร่วมมือนำเฮา
อ๋อหลายคนร่วมมือกันเนาะ
ร่วมมือรับแขกรับคนนี่แหละรับชาวบ้านต่างๆ
อืม อืม โดยโดย
เป็นบ้านเป็นผู้รับนำ
เออ อืม โดย มีงานตลอดเนาะหมู่บ้านสายบุญตัวนี้ก็ได้
เพราะว่า
<laughs> กูปีได้เออ
จิตจิตใจเป็นหยังก็อยากเฮ็ดเพราะว่า
อืม
มีแต่เรื่องแต่ราวขึ้นตลอดก็เพราะว่าเฮ็ดผ่านมาก็มีจังได๋ผู้นั้นเป็นนั่นจังได๋ผู้นี้เป็นนี่
อ่า อ่า
ตลอดเลยคิดว่าอะ เห็นบ่สร้างบุญในสู่ทรงที่ หายหายไป จากโรคภัยไข้เจ็บอะนะ
อ๋อ
หวังก็จะน่าจะคิดว่าสิหาย
โดยโดยโดย
ก็คิดคิดว่าโอ้สร้างบุญก่อนก่อนว่า
โดย
เดี๋ยวมา
อืม
รวมหมดหมู่อ้ายน้องทุกคนแท้นี่แหละ
อื
ในหมู่บ้านสบุญแหละจำเป็นได้เฮ็ดกองบุญขึ้น
ม โดย
กองหนึ่งก็
อ๋อ
ลุงลุงแหละเป็นผู้ศรัทธา
อืม
อ่า
ถ้าพาหมู่มาลงมือเฮ็ดมือทำเนาะ
ครับมาเฮ็ดแล้วก็ชักชวน
เป็น เป็นเจ้าภาพใหญ่กับแม่นะเนาะ
โดยชักชวนไทบ้านนำแหล้วเห็นสิเฮ็ดเฉพาะผู้เดียวก็ น่าจะไปบ่รอด เพราะว่ามันแขกคนมาหลายเด้
แม่นๆ
เฉพาะยะคูก็คือว่ายี่สิบปลาย
อ๋อ
ยี่สิบปลายองค์เด้
โดย
ถือว่าหลายหลายสมควร
หลายเติบเนาะ
โดย
สมควร
ทำอ่า สิแม่นเอาไปเอาซีนมาหับนี่คือสิแม่นหมดอยู่สามตัว <laughs> อันนี้
<laughs> เออ
ให้ชาวบ้านหับนำก็หลายตัวเติบ
แม่นๆๆ
เจ็ดแปดตัวเพิ่นก็อยาก
โดย
เพิ่นหับ อ่า
อา
ก็หลายหลายเติบ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มีคนท่านได้มาเบิดบ่คือแนวใด
เดี๋ยวนี้บ่
แม่น
เมื่อเมื่อจังได๋
เริ่มเมื่อแล้ว
จังได๋จังได๋เพิ่นสิมาให้บุญ
อ๋อ อืม
มามาให้บุญตอนสามโมงเพิ่นสิมาให้บุญ
อ๋อสามสามโมงนี่ยาคูบ่ขึ้นมา
น่าจะอยู่ โดยน่าน่าจะให้บ่าวอยู่เบิ่งนำกัน ค่ำๆจะได้จึงเมื่อ
อืม โดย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  อาๆจ้ะมีแต่ว่า
คิดว่าคิดว่าบ่เตียงน่าน่าจะมาทันอยู่ เพราะแนว
อืม
ฝากความนำมันบ่คิดว่าสิมาด้วยตัวเอง
อ๋อเพิ่นเพิ่นสิเข้ามาบ่
ทางบ่จิต โดย
อืมโดยโดย อืม อาครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิถ่ายรอบๆบรรยากาศอยู่แถวๆนี้ให้เบิ่งเด้อซะเด้อมีแต่ว่าลุงมีหยังก็เฮ็ดโลดเนาะลุงเนาะ
โดยโดย
อ่าสบายดี
อ่ะ สบายดี
โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าเป็นงานบุญทางพุ่นเพิ่น อ่าเฮ็ดอยู่ครัวกินเนาะพี่น้องเนาะลงมือครัวแล้วทางพุ่นเป็นคนค้าขายพู้จนฮอดเฮือนทางโค้งออกไปฮอดทางเฮือนน้องลาวพู้เนาะพี่น้อง ถ้าแขกคนอยู่ตอนแลงพี่น้องเอ้ยคนจังสิมาโฮมเนาะ ตอนแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แรงเพิ่นจังอันนั้น
เอา
จังใดก็
เออนี่นางวดฉีเนาะมีปัจจัยที่พันกีบดอกไม้เทียนขู่มาอบผมโมทนา
ชม นะ ผู้เฒ่า
ขันมาบาทเงินบาทกระไรมาเงินละลากระไรเข่าในกระเป๋าล่นอ่างเนาะไปปากข้างปีเดือนเจ็ดแปดล้านท่านแล้วให้หลังมาให้เจ้ามีวันนาทุกข้าพระละมันยืนมันยืนสาธุ
แก่ งานบุญพี่น้องเอ้ยก็แบบนี้แหละ เราก็ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เออ
เดียวกัน น้ำนอกก็ต่อต่อสองหน่วยที่กินมาต่อหน่วยเดียว ที่กินก็ต่อหน่วยเดียวต่อสองได้หวานเลย
เออ ทางพุ่นเป็นอ่า คนขาย เต่าปูปลา หน่อยเนาะ แต่ว่าตอนเว้นคนบ่คนมันยังบ่ค่อยหลายเนาะ
แม่นมันฮ้อนมันแดด
บัดทางอัน เมียบ่บอดบ่คือไปอยู่
ไปอยู่กองตารางเฮือนน้อง
อยู่พุ่นมันสิมีคนอยู่บ่
อีจังอะนะ
อันนี้อันนี้ก็ว่าอัดซองจะพร้อมกันเลยยังว่าถ้าบ่วัดมา เพิ่นมามาหนึ่งก็บ่เห็นอีก
บ่
เมื่อก่อนจะได้ให้น้ำเมียแล้วบ่บ่
ฮะ
ทีนี้ได้ไปแฝงน้ำเมียแล้วเอา เมียแล้ว
บ่
เป็นจังไดน่ะสวยนะ
เอา บ่บ่มีเวลาสิไปบ้านเพิ่นว่าจะไปส่งซอง
อ๋ออัดมาแล้วบ่ได้ไปส่ง
โดย
เออ
บ่บดก็เว้าเลยบ่ได้
เพิ่นงอกเพิ่นในงอกในห้องบ่มาจ้ำเนาะ
ยังงอกอยู่
ชวนทีมงานชวนอยู่เพิ่นว่า
เพิ่นแล่นแล่นมาคนเครื่องก็บ่บ่ย่านนั้นลงหลัดมืดไปเลย
ไปเลยดิ
ไปเลย
เออ
จริงๆอัดมาเรียบร้อยแล้วซองมันก็ได้เอาบ่ได้ส่ง
อืม
เนาะพี่น้องเอ้ย
ส่งให้น้อง
ซองก็คือทางลูกแก้วเพิ่นอัดมาแล้ว
อืม
แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ไปให้ฮอด
ก็
ฮอดตัวเองเนาะ
ก็ก็ก็สิให้ไปให้แล้ว
เพิ่นพระเพิ่นเพิ่นยังสิมาอยู่ดอก
เลย
เออ
แต่ได้ก็อย่ายังให้ให้ตำลัง
เพิ่น เพิ่นเออเพิ่นงู
ตามตำลังบ่เป็นหยัง
แม่นแม่น
ตามบุญก็ได้
เพิ่นยังสิมาอยู่ดอก
แม่นเฮ็ดบุญน้ำลังก็ได้บ่เป็นหยังเนาะคำว่าเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
แม่น
มาตามหลังก็ทำตามหลังพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบุญก็ดี
เลย พาไปเวียกเด้มื้อเช้า ซุมเฮาก็ มันบ่ค่อยมีเวลามาลุงเอ้ย ไปนั่นไปนี่รถ
เอาปกติ
โอ้ย
ก็บ่เสือกฟาง บ่ลุง
แต่นี่ก็ยัง
ก็บ่เสือกฟาง
เกือบสิบ่ได้มาเนาะ
เอาเสือกฟางมัดเอา
แม่น แม่นบุญนั่นพี่
คือฟังคืออยู่แถวๆนั้นบ่
เพิ่นสิเฮ็ดหยังอั่น
มัดอันใส่หยังกับกล้วยบ่ จักเอิ้นชาวชาวชาว
อืม เต้นเต้นจักอันสี่อันห้าอันบ่หกอัน
มังคุด หกหกอัน หกอัน
สองสาม
เออ
มันมันดินแถวนี้คือเอาพูดกันเลยเนาะ
สี่
แม่นแม่น
สำหรับ <laughs> ตอกในบ้านอยากเรียบร้อยแล้วตอกเลย
เออ
อยากแข็งเจี๊ยบเลย
เออ แม่นหั้นแหละ
เออ ดินแข็งแข็งอยู่แล้ว
เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
จักมื้อกะเกียมมันงานนี่ลูกหลายมื้อเด้อบ่
ขับบ่หลายเลยเห็นจะจะเห็นนำบ่ทันเพิ่นว่า
เอ อ
ช่วงช่วงแรกๆอะคิดว่ากาเกียมดนอยู่แต่ย่านทาง
อืม
อันราชการเพิ่นบ่อนุมัติเพราะว่าเกียมสิเลือกตั้งผู้แทนแน่
โอ้
และเฮาก็
แปลว่าเฮาอ่าย้านเพิ่นทาง
โดย
ขั้นเทิงเพิ่นบ่นั่นเนาะ
โดยเฮ็ดหนังสือไว้โอ้ก็เป็น เกือบสองสามอาทิตย์เห็นหนังสือ
โดย
เพิ่นเพิ่นก็เพื่อค้นคว้ากันนะนะ
อ๋อ
ค้นคว้ากันแล้วเพราะว่ายังดนอยู่เพิ่นเลยอนุมัติ อนุมัติวันวันที่ที่หนึ่งบ่
อ๋อ โดย
วันที่หนึ่งแล้วพอดีเฮ็ดหยังก็บ่ทันเลย
อืม
จะแผ่ไว้ก็จะบ่กล้าแผ่อัดอัดซองซองกัน
อืม
อัดซองซองก็ก่อนแล้วอัดซองมาไว้แล้ว
อืม
ไปอัดซองมาไว้แต่ แต่คิดว่าเพิ่นเพิ่นยันยันบ่อนุญาตเลยยกบ่จะเป็น เลยบ่ทันส่ง
โดย อืม
บัดซองเพิ่นอนุญาตแล้วเฮ็ดหยังบ่ทันเลยบัด
เนาะ
โอ้โธ่
ไวเนาะ
ไว
<laughs> ที่ใดจะเป็นงานเป็นการน่ะมันยังนะ มันยังน่ะ
น้ำมะขาม
<laughs> ภาสนัน
อ๋อเตอ
ลองเบิ่ง
ภาสนันภาสนัน
ศาสนัน
นานแท้
ยกนะ
บ่ได้ย่ำหลายปีแล้วเด้นี่
มาลองเบิ่ง
ในมะขาม
อย่าติดใจเด้อ
ในมะขามขวดในมะขามขวด
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งลองเบิ่ง
ภาสนัน
ลองเบิ่งอย่ายาม ไปลุกลุกลุก
ในมะขามพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่ำหลายปีแล้ว เอาพวกมาใหม่ๆยังอ่อนอยู่ได้บักไฟย่ำไหม
เบิ่งดูจากใน
ตอนคืนปกตินี่แบบมีงานแบบนี้คนหลายบ่
น่าจะหลายอยู่
เออ
เพราะเพราะว่ามี มีวงเงินเสียงเสียงสดบ่คือวงขายเบียร์ซื่อ มีวงหนึ่ง
อยู่ไส
ได้เจ
มาลงแล้ว
มาลงลงลงตู้แล้วยังบ่ทันเครื่องมาหมดมาจองซื้อตีไว้
อ๋อมีมีอันวง ขายเบียร์เนาะ
แม่น
อืม
น่าจะม่วนอยู่
คน อืม สำเร็จบ่เฮือนน้องๆบัดนี้เฮือนน้องหลาน
ยังยังอ่ะติดกระเปื้อน
ที่ถ้าว่าเกาะตัวนั้นทันเนาะ
เลย
เกาะทางนั้นทันเกาะทางหน้าทัน ยังเฮือนน้องเสือทองบัดนี้เนาะ
เลย
อืม เราก็บ่ได้เข้ามาทางนี้โดนนะบ่มีเวลา
ฮอดปีเดียวไปจัก
บ่บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดดอกผมยัง
ขึ้นเฮือนน่ะข่อยมาอยู่แล้วขึ้นเฮือน
ได้ได้
เจ้า
อายุจักสามเดือนบ่
จะได้เจ้าเจ้า ก็บ่ฮอดบ่ยัก บ่ฮอดเจ้าน่ะ
บ่บ่ฮอดดอกสามเดือน
บ่ฮอด
ค่อยนะ
เฮากับบ่ฮอดคือกันบางหนึงนี่มาอยู่มาหาท่านหมอทองอยู่ กับบ่จอยชาแนลมาเฮ็ดข้าวไก่นะ
ประมาณสองอาทิตย์
หากแต่ว่าบ่ได้เข้ามาพี่
เออ
ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละบอกกับไผว่า
เนาะบ่จอยเนาะ
ข้อยบ่ได้เข้ามาค่า น้องตุ๊กค่าลูกนี่นะ
อืม มุงเดือนเนาะบ่เวียง
ประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์ไป ฮอดเดือน เพิ่นแสดงว่าคนนี่มาโฮมเทื่อหนึงแน่เช้านี่
โดย
อ่าตอนนี้เพิ่นเมื่อหามน้ำอาบในเนาะ
มาตั้งกองบุญแน่
ตอนแรงนี่
ตอนแรงก็
มาอีกเทื่อหนึง
สามสี่โมงเพิ่นก็มาให้บุญบัด ให้บุญแล้วก็
อ่าอ่าคนคนนำนี่เนี่ยเฉพาะแต่หมู่บ้านนี่บ่
ก็มาหลายบ้านอยู่
ตอนนี้นะ
คนขายเครื่อง คนขายเครื่องนี่สิมามาแต่ที่หนึ่งหมด
โอ้ อืม
มีบุญมีงานที่บ่มีวัยรุ่นแบบว่าก่อความปั่นป่วนอาละวาดที่
บ่มี
สงบอยู่เนาะ
สงบอยู่บ่มีนะ
มีเหรอ
บ่มีเพราะว่าเพิ่นก็เกรงใจเจ้าหน้าที่เนาะ โดย ไว้ไว้จะมาวุ่นวาย
อันนี้แม่ใหญ่เพิ่นมาแต่นาโพนาโพแคนคือนาโพชัย
ป้าผม
เออนาโพชัยเนาะมีปัจจัยสามพันกีบมีกระสานตกหนึ่งมาอบโปโมทนาเงินบาทไหลลงมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าในกระเป๋าล้นอ่างเลยแม่เด้อไปฝากข้างปีในเจ็ดแปดล้านท่านแล้วพลังมาให้เจ้ามีวันหนาสุขภาพละบันยืนมันยืนเนาะแม่ใหญ่เฮาเนาะ
สามสี่
อืม
เคยไปชีที่วัดได้หรอเนาะ
แม่น
ชีที่วัดใหญ่เด้บ่าวเวียงเด้
ที่ว่าเพิ่นนะเพิ่น อ่า
เว้าผู้ใหญ่แท้เพิ่นบ่ค่อยเว้านะ
อืม
เพิ่นเว้าแต่เวลาเช้าๆ
อ๋อแบบตัวใดมันสำคัญเนาะ
สำคัญเพิ่นบุญแต่เช้าๆเพิ่นลำสุดเลยกับตอนแรกก็ต้องใช้บุญแล้วเพิ่นลำเนาะ
โดยโดยเอาประมาณนี้ได้คอยคิดนี่จบก่อนนั่นแหละนั่นแหละสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะนี่ก็จะได้จบไปก่อนผิดพลาดต้องกราบขอโทษขออภัยนำอ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะลุงเนาะอ่าสบายดีนะลุงเด้อสบายดี
บ่จบนะ
รอเบิ่งอย่างอีกบัด
ไปหารอเบิ่งมันเขาขายเครื่อง
อ่ะพี่น้องเนาะก็ได้อ่ามาฮอดมาถึงในมามูมาทานนำอ่าเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะบุญอ่ากองกฐินผ้าป่าพี่น้องอยู่ทางบ้านเพื่อนลุงแก้วพี่น้องเนาะหัวเวียงเองก็เข้ามา
ละ
ร่วมงานนำเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะ
เมื่อ
ถ้าว่าเอฟซีได้เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยสาธุบุญนำกันเนาะเพียงเนาะ
ไปเมื่อแล้วบ่ นั่งนั่นเขา เขาขับรถมาอยู่
ฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี บัดจุกุจุคนและ เอฟ ซี ทางนี้ก็หลายอย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้เข้ามาก็เป็นกำลังใจให้กันแน่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ